สิงห์บุรีครับมีการจัดกิจกรรมมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินนะครับเพื่อที่จะอยู่ในโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ ทางด้านของคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีครับท่านเป็นประธานเปิดกิจกรรมมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินครับซึ่งโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงมอบรางวัลโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นในระดับจังหวัด แล้วก็รางวัลสิงห์ทองณเรือนไทยหัตถศิลป์นะครับโดยพัฒนาการจังหวัดสิงห์บุรีจัดกิจกรรมให้ผู้นำชุมชนดีเด่นทุกคนได้เกิดความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามรอยเบื้องพยุคลบาทนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านก็ยังเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลพระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขและเข็มเชิดชูเกียรติให้กับบ้านเตาอิฐนะครับในพื้นที่ตำบลพรหมบุรีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีมอบโล่รางวัลสิงห์ทองพร้อมเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นจำนวนสี่รางวัลให้กับผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอชทั้งชายและหญิงกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลและใบประกาศเกียรติบัตรผู้นำชุมชนที่ผ่านการคัดสรรกิจกรรมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นในระดับจังหวัดและก็กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับตามประกาศของจังหวัดสิงห์บุรีจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายด้วยกัน พร้อมทั้งยกย่องเชิดชูเกียรติและก็ประกาศเกียรติคุณหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นในระดับจังหวัดกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นในระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนผู้นำอชชายและหญิงดีเด่นนะครับกลุ่มองค์กรแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนในระดับตำบลดีเด่นรวมทั้งครัวเรือนสัมมาชีพชุมชนตัวอย่างในการเผยแพร่ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนทั้งในและนอกชุมชนนะครับ